ท่านคงจำได้นะครับ ที่ผมได้คุยกับท่านไป เมื่อ วันก่อน เมื่อวันที่ 18 มีนาคม ส่องสนุกสุขแบบม้า 100 กว่าล้าน งบประมาณ100 กว่าล้านท่านพอเพียง ถ้ายังไม่ได้ดู ก็ไปดูนะครับ แต่ถ้าดูแล้วจำความไม่ได้ผมเล่าสั้นๆ คือพระองค์ สิริวัณวลีนี่ท่านทรงโปรด ท่านทรงเป็นพระอัจฉริยะเก่งหลายด้านมาก นะครับ หนึ่งในกีฬาที่ท่านทรงโปรดและเก่งหมดเนี่ยนะ ก็คือเรื่องการขี่ม้า ผมก็เอาข้อมูลเรื่องการกีฬาม้าที่ท่านใช้จ่ายเกี่ยวกับกิจการม้า ในปีที่ผ่านมา100 กว่าล้านครับ วันนี้มีกิจการที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งนะครับที่ ถือว่าเป็นความพระอัจฉริยะ นั่นก็คือ การ กิจการ อะไรอะ <laughs> ทำโรงพยาบาลครับ เป็นเขาเรียกว่า ผมให้ท่านดูรูปนี้กันแล้วกันนะครับ เป็นกิจการ โรงพักม้าชรา โรงพักม้าชรานี้ถือว่า เป็นกิจกรรมพิเศษที่เกิดขึ้น นะครับ <coughs> แล้วก็ โดย ความปรีชาสามารถของพระองค์ท่าน ที่เมื่อทรงโปรดม้าแล้ว ก็สงสารม้า เราเรียกว่า โรงม้าชรา โครงการบ้านพักม้าชราในพระอุปถัมภ์ บ้านพักม้าชราในพระอุปถัมภ์ท่านดูภาพนะครับในระหว่างที่ผม รายงานให้ท่านทราบ ว่า ความปรีชาสามารถของพระองค์ท่านนี้ ได้เผื่อแผ่ไปถึงม้า เราคงได้ข่าวนะครับ ว่า เมื่อคนในวังโปรดหมา เขาก็สร้างโรงพยาบาลหมาที่ทันสมัยขึ้นที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เมื่อท่านมาโปรดม้าก็เป็นบุญของม้าครับ ก็มีการ สร้างโรงม้า นะครับในพื้นที่ ที่ โคราชสระบุรีเดี๋ยวผมดูสถานที่อีกทีนะครับที่จะรายงานท่าน ท่านเห็นรูปนะครับผมจะให้ท่านดูรูปไปเรื่อยๆ ท่านจะเห็นโรงม้าที่ถูกสุขอนามัยมีทหารดูแลนะครับ แล้วก็ เป็นโครงการบ้านพักม้าชรา สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่น่าชื่นชม ผมไม่ได้มากล่าวเองนะ นี่คือกองทัพบกรายงานข่าว นี่ข่าวจากกองทัพบกโครงการบ้านพักม้าชราใน พระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีลักษณ์นะครับ เป็นโครงการที่ ดูแลม้าที่สูงอายุ นะครับ แล้วก็มีโรงพยาบาลม้า มีการใช้อุปกรณ์ผ่าตัดอย่างทันสมัย นะครับ ที่ดีมากถึงขนาดมีการผ่าโดย ส่องกล้องได้ด้วย โอ้แสดงว่า คงใช้จ่ายไม่ใช่น้อยนะครับ นอกจากข่าวกองทัพบกแล้ว ก็ยังมีข่าวช่อง7รายงานนะครับ ข่าวช่อง7รายงาน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตน์ ทรงวางศิลาฤกษ์อาคารศูนย์บริการสุขภาพ และเวชศาสตร์ฟื้นฟูม้า หน่วยม้า ทรงประจำพระองค์ รวมถึงการตั้งโรงพยาบาล และดูแล นะครับ ม้าในวัยชรา ข่าวกองทัพบกถวายพื้นที่5ไร่ในการจัดสร้างและเปิดให้บริการแล้วนะครับปีนี้ ภายในศูนย์แบ่งการทำงานออกเป็น3กลุ่มงาน นะครับ นี่คือข้อมูลจาก ข่าวช่อง7แสดงว่านี่ไม่ได้ยกเมฆนะ เรื่องจริง มีการกลุ่มงานที่น่าสนใจคือกลุ่มงานศัลยกรรม ให้บริการผ่าตัดโรคม้า พื้นฐาน ใน เทคโนโลยีชั้นสูงด้วยเครื่องมือที่ทำให้การผ่าตัดมีประสิทธิภาพและได้มาตรฐาน อาทิเช่น ชุดอุปกรณ์ผ่าโรคเสียด การผ่าตัดข้อด้วยการส่องกล้อง กลุ่มงานด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟูม้าให้บริการด้านการฟื้นฟูม้า นะครับหลังการรักษาอาการบาดเจ็บรวมถึงม้าที่ต้องเตรียมความพร้อมด้านการกีฬา โครงการบ้านพักม้าชราในพระอุปถัมภ์นี้ เพื่อให้ม้ามีคุณภาพชีวิตที่ดี หลังจากปลดประจำการมีการจัดโครงการจิตอาสาเพื่อช่วยเหลือให้ความรู้ดูแลม้าคอกม้า มีจิตอาสาช่วยด้วยนะครับ ตลอดจนบริจาคสิ่งของต่างๆเพื่อสวัสดิภาพดีของม้า จัดคอกม้าให้ทันสมัยทัดเทียมนานาชาติ เรื่องนี้ยืนยันด้วยข่าว จาก สถานเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสด้วยครับ Royal Thai Embassy ที่ปารีสรายงานข่าวนี้เหมือนกันว่าโครงการบ้านพักม้าชรา แล้วก็เป็น ความน่าชื่นชมนะครับ ทหารเกณฑ์ทั้งหลายที่ทางก้าวไกลเขาจะยกเลิกการเกณฑ์ทหารให้มาเป็นทหารโดยสมัครใจ เพื่อไทยก็เห็นด้วย ปรากฏว่าต่อไปนี้เราจะไม่มีทหาร พลทหารเกณฑ์ไปเลี้ยงไก่แล้วทีนี้เลี้ยงม้าด้วยครับ และอาจจะมีการเลี้ยงหมาด้วยนะครับ นี่คือหลักฐานพลทหารเลี้ยงม้าครับ ต้องเอาน้ำไปให้ม้ากิน นะครับ มีการเก็บหญ้ามาให้ดูแลหญ้าอย่างดี นะครับขนมาให้กินถึงคอกเลย แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะ <laughs> ว่า ตอนที่ไม่ได้ถ่ายรูปมันจะบริการดีหรือเปล่าไม่รู้นะเอาละเราตั้งข้อสมมติฐานก่อนว่าเป็นการบริการดี เราก็ชื่นชมในเรื่องนี้ ก็ขอขอบคุณแทนม้าด้วยนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ ผมคิดว่าคุณประยุทธ์ที่ผ่านมาทำการรัฐประหาร ยึดอำนาจโดยกล่าวหาว่า ทักษิณใช้นโยบายทักษิโนมิกดูแลรัฐสวัสดิการประชาชนเป็นความเลวร้ายคงจำได้นะครับ ข้ออ้างวันที่มันยึดอำนาจปี 19 กันยายน 49 ไอ้บางทีหนึ่งแล้วโดยไอ้3 ป.นี่เป็นผู้สนับสนุนในการยึด แล้วมันก็มายึดเองเมื่อปี 57 มันบอกว่าโครงการที่ช่วยเหลือประชาชน ที่เราเรียกว่ามันประนามว่าเป็นป๊อปปูลิสหรือเป็นประชานิยมซึ่งเดี๋ยวนี้มันก็เอามาทำเนี่ยนะ แต่ณวันนั้นเนี่ยมันบอกว่าเป็นความเลวร้ายเนี่ย ผมว่าเป็นการขัดพระราชประสงค์นะ ของสิริวัณวลีนะครับ ขัดยังไง ก็ขนาดม้าท่านยังเมตตานี่ยังมีสวัสดิการดังนั้นโครงการ บำนาญประชาชน ที่ผมเคยเสนอไว้ เดี๋ยวพรรคเพื่อไทยเขาก็จะเปิดครับ แต่หลายพรรคเปิดมาแล้ว คือให้ประชาชนมีบำนาญ เป็นการดูแลประชาชนในวัยชราเนี่ยมึงจะไม่ทำได้ยังไงฮะยศ ต้องทำให้เป็นโครงการใหญ่เลยครับก็มาก็ยังดูแลแล้วนี่ ดังนั้นหนทางสะดวกแล้ว ฝากถึงคุณสมยศ ด้วยนะครับ พฤกษาเกษมสุขเรื่องนี้ ถ้าใครขัดขวางโครงการบำนาญประชาชนดูแลประชาชน เมื่อเกษียณอายุแล้วก็บอกไปเลยว่าขัดพระเจตนารมณ์ ของสิริวัณวลีนะครับก็ขนาดม้ายังดูแลแล้วม้าแก่ยังดูแลแล้วประชาชนแก่ไม่ดูแลได้อย่างไร นะครับ <coughs> เอาละครับ <coughs> ก่อนจะจากกันวันนี้ ขออนุญาตเท้าความสักนิดหนึ่ง ผมได้พูดถึงเรื่องปฏิทินเป็ด แล้วก็เจอ112เข้าไปแล้ว ตั้งแต่เมื่อวันที่9มีนาคมนะครับลือสารวังจะพังเพราะเป็ด ผมก็บอกแล้วว่า มันจะเกิดปัญหาเพราะว่าการตัดสินคดีว่าให้ติดคุก112ด้วยเพราะเป็ดนี้ มันจะลาม ต่างประเทศก็ เขาก็มาลงอีกหลังจากที่ผมออกอากาศไปแล้วก็เป็นจริงอย่างที่ผมว่า ต่อมาผมก็ทำคลิปวีระเวนศาลหางานให้วังพิพากษาให้รอ10เป็นเป็ด สื่อต่างประเทศประจานตุลาการ เห็นไหม ประจานตุลาการวิบัติทำกษัตริย์เจ็บนะ วันนี้ ไม่ใช่ว่า ผมสั่งการนะแต่ผมมองว่าอะไรที่มันทำเกินเหตุเกินการเนี่ย ก็แบบเดียวกับเรื่องหมีภู เดี๋ยววันจันทร์อาจจะเอาข้อมูลมารายงานท่าน หนังหมีภูที่ฮ่องกงก็ฉายไม่ได้อีกแล้วครับ เห็นไหมฮะ เพราะว่าไปเหมือนสีจิ้นผิง ซึ่งไม่จริงๆมันไม่ได้เหมือนกันเลยครับแต่ใครไม่รู้ไปบอกปั๊บ บอกใช่เลยพอใช่ปั๊บสีก็เลยโกรธฉันใดก็ฉันนั้น เรื่องเป็ดก็เป็นเช่นนี้เอง ดังนั้น วันนี้ ดังที่สุไดว่าไว้ ตั้งแต่2 อาทิตย์ก่อนนู้น แจ้งข่าววันเสาร์ครับ วันเสาร์นี้วันที่ 25 วันเสาร์ที่ 25 ถึงวันอาทิตย์ที่ 26 มีนาคม 2565 ตั้งแต่เวลา 5 โมงเย็นเป็นต้นไปที่สนามหลวง คณะเป็ดปฏิวัติ บวกกับนักกิจกรรมอิสระขอเชิญพบกับผลงาน แม่ Installation Art ผลงานด้านศิลปะ นะครับการสร้างสรรค์กลางสนามหลวงเป็ดปฏิวัติ 2,475 ตัวจำง่ายครับ เหมือนปีพ.ศ.การปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองเลยแต่เขาเอามาเป็นสัญลักษณ์ เป็ด 2,475 ตัว ก็ขอเชิญนะครับไปร่วมกิจกรรม แล้วก็ ค้างจอให้ท่านดูอีกนิดหนึ่งเผื่อใครจะช่วยเหลือการเงินเขานะครับ ที่บัญชีกสิกรไทยเขามี QR code เรียบร้อย ที่ธนาคารกสิกรไทยครับหมายเลข 135-8-39271-3 เลขบัญชีชื่อเวหา บอกอีกทีก็ได้นะครับ 135-8-39271-3 จะมีการ รวมตัวกันแสดงงานศิลปะ ที่ท้องสนามหลวง นะครับ เป็นจุดกิจกรรมแหมเขาบอกละเอียดเลยนะบริเวณลานกลางสนามหลวงส่วนที่ไม่ใช่ พื้นหญ้า เดี๋ยวจะหาไปเหยียบหญ้าเขตราชสำนักเขาอีก นะครับจุดพักมวลชนและกิจกรรมคู่ขนานของนักกิจกรรมอื่นๆบริเวณหน้ามหาลัยธรรมศาสตร์